ายดีป่าลุงทักทายสบายดีเบิร์ดทุกคนซ่อง
บ่าวดาว
ซ่องวาดาวันหน้าได้จะป่าลุง
มาเบิ่งอาหารแลงของเฮามื้อนี้ปะลุง
ตำหมักถั่วได้จะป่าลุง
เปิดแฟลชนะลูก เปิดแฟลชนะ ตำบักถั่วตำพอเป็นแจ่ว บ่ได้ตำหลายเพราะว่าตำหลายมันสิเหลือหั้นนะเนาะ กินกัน มื้อนี้ได้เมนู
ป่นเห็ดไข่แล้วก็ปิ้ง ปลา
ปลาหมึก
ปิ้งปลาหมึก
ปลาหมึก
แล้ว ตำหมักถั่วแล้วก็หมักแข้งหมักถั่ว
แข่งถั่วแม่น ถูกต้องแล้วตีนางก่อน ไปเอาไปหาทาง
ไอ้เจ้า
อ่ะดิ้งดิ้งไหน ดิ้งดิ้งดิ้ง
ฮะ สวัสดีปะลุงไป
สวัสดีป่าลุงเลย
สบายดีปะลุง อีกตัวหนึ่งเลย
กันดาอาหาร
อาหารแลงพี่น้องเอ้ยตำป่นเห็ดแล้วก็กินกับ ตำบักถั่วแล้วก็ปิ้ง
ปลาหมึก
ปลาหมึกแล้วก็จี่หนังเค็ม
แซ่บบ่ปลาหมึก
ข้าวแลงนำกันพี่น้องเล็กน้อยก็คือชีมิตซีรี สนใจนำข้าวนำน้ำซ้ำ มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ลงกับขัดก็ได้ครับเอ้ยยุงไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้า กินขาวอ่ะ ไอ้เจ้าขาวหาวนะฮะ กิน
เอื้อยบ่กินบ่เอื้อยนะ
อันนี้แกมาเอง อืม
เอื้อยบ่กินเอื้อยว่ะฮึฮึ
มามโลด
เอื้อยบ่กินก็แล้วแล้วแต่
มาเด้อพี่น้องสบายดีข้าวแลง
มันสิหิวคือบ่หิวเขาแย่แล้วบ่คือสิบ่กินนางนะ กินข้าวได้แล้วมันสิกินท้องนะคะ
อืม
สบายดีเด้อพี่น้อง เป็นสองสาวว่ากัน ตอนนี้กำลังอัน ปฏิปต่อเรื่องเพิ่น เราก็เตรียมพร้อมรถไถ นี่จะไปซีเขา เบิ่งนางท่องวันสบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุงป่าลุง
คิดพิษคิดใหม่เด้อไผบ่กินนะหิวเด้อ ม่วนวะ ก็มักเบิ่งละครช่วงหัวแรง
อืม
ยังนอนอยู่
มาก็นอนแล้ว
ฮะ ไอตัวจะมาไหมนะ ลงไปสิ
อืมครับกำเอาเองกินเองเนาะ
เบิ่งอยู่เที่ยงหน้าได้เนาะ เบิ่ง มากินข้าวดีกว่าเฮานะเนาะค่ะ
ยังไม่มีคนนอน
เขาเองกินเองเหรอเนาะ
ป้อนข้าวเหนียวหรือบ่ดาว
อืม อืม โอ้ มันไปที่ไหน จับกินเอง
อืม
อืม เอองามอีก คราวนี้เราก็ต้องคุ้มบ่ต้องหยังใส่มือให้โลด
เต็มแล้ว โดยลูก อืมอืมอืม
ประจำเองเหรอ
จะไปจับบ่
อืม
จับมือให้บ่
เอาหน่อย เอาป่ะ นี่นี่
อย่างงามไม่เอา
นี่ไปเอา อืม เองเลยเนี่ยเนี่ย ลึกปากคือบ่ฮะ
ทำเพชร แบบ ขอน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาละเอาให้ไปนะถึงมือให้โลด
อะ
อ่า คนเที่ยงกินน้ำยุเขา
อืมกิน ไม่กินอะไรเลย
หอยไปกินไปซิ่งรถดูพาเขาแล้ว
เราจะได้ผูกไว้ มาลูกอ่ะ กินกิน ช่วงนี้ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้กินอยู่รอดน้ำเพชรนี่แหละ ช่วงนี้มีเมนูเฮ็ดดุแน่ กินดุ น้ำเต็มหมดพอมือเปิดลูก ให้ลูกอ่ะ
อืม
เหมือนกินอ่ะ
อืม ไอ้เขาอีก เออโห
อืมอยากกินข้าว
เขาอีกก็ได้ เขาเองก็เป็น
มาลูก
อืม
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 ปลาหมึกคุณยาย บริเข้ม แค่ อืมบ่เข้ม ขอบพระคุณคุณยายหลายเด้อ ปลาหมึกแซ่บ บ่ได้กินกินข้าวปลาฮะ ลุงกินบ่ลูก อ่ะ ลุงเด้อ
แม่คนที่พาเขาไปเที่ยวนั่นแหละมุกดาหารเดินห้างนั่นแหละ ฝากของให้ครอบครัวน้องมอส แล้วเพิ่นก็เลย ใส่กล่องเดียวกันมา
อือฮึ กินกิน ให้ได้คุณลงไปเอาเห็ด เอากินมันบ่ เอาแล้วจ้ากับบ่ผับ
หึ
เป็นไงก็เออนะจ้า ให้บอกกินข้าว มาห้ามกินแทน มาห้าม จะตดกินเหรอ
บ่เหลือ
เสียงกันมา
จดมันแทบจะจด
เอามาห้ามกินเถอะเพื่อเอื้อยบ่ลูก อืม กินเพื่อน้อยก็เอื้อยนะป้า น้องกินเพื่อเด้อ เอ้ยเอ้ย น้องกินข้าวเพื่อเลยเด้อ น้องกินข้าวเปล่าๆเพื่อ เขาจะกินบางนางมันจะ เขาก็มาแล้วเนาะ ในนี่นะคะ จ้าลูก อืมอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ขอโทษขอโทษแม่ขอโทษ ปลา ปลามันขึ้นมาไกลเนาะปลา น้ำออดไซหอดหันเลย มันตก มาแล้ว เอา
เกาะตาอยู่ ไม่เห็นน้ำเลย
อืม แม่ก็บ่มีบักกล้วยให้กินค่ะ
เหงาไปกว่า ค่อยค่อยละ มาอะไรก็กินนะครับ
ก็มันมาบ่
ต้มมาม่ากินข้าว รอดแล้ว มีน้ำกินแล้ว
เล็กๆได้บ่จำเพชร
คนที่ขาวเนี้ยเลยเพื่อจังบุเปื้อน ขาวอะไรไหม
ข้าวเหนียวมันไม่ตับไม่มีผักเลย
พักก็ให้กินตอนเที่ยงคาบนึง
เพิ่มปริมาณขึ้นหน่อยหนึ่งเบิดก็ก็ ไปจืดน้อยมากค่ะคุณกินเหรอ
พบกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมสบายดีเด้อบ๊ายบาย
ได้
บายเด้อ บายเด้อ
บาย
บาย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 